นี่ครับ แท่งขูดชีสแบบนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าน่าจะเป็น Mac Mini ใช่ครับ มันคือ Mac Mini ที่หลายคนเนี่ยทึ่งกับราคา Performance ขนาดแล้วไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนประหยัดไฟ โอ้ ราคา สองหมื่น มันได้ทุกอย่างขนาดนี้เรียกว่าสุดยอดละ เพียงแต่ว่าปัญหาเดียวเลยคือตอนซื้อเนี่ยใน สองหมื่น บาทได้ storage มาแค่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเอง แล้วถ้าเราอยากจะอัพเพิ่มเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิก จ่ายเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทครับ ซึ่งแน่นอนพงเป็นหนึ่งคนที่โดนไปแล้ว เจ็ดพัน บาท แต่ผมก็รู้สึกว่ายังไม่พออยู่ดีครับ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะหาตัวเลือกอะไรที่จะทำให้เราประหยัดเงินได้มากกว่านั้นมาดีกว่าครับ วันนี้ก็เลยนี่มีมานำเสนอนะ อันนี้คือ Orico Mini Pro นะครับ หน้าตาก็จะเหมือนแบบแท่นขูดชีส แต่ว่าเพื่อนๆดูแบบเนี้ยโอเค รู้เลย Mac Mini แน่นอน เพราะว่าด้วยไซส์นะครับ แล้วก็โอเค มาดูกันเร็วๆก่อน ด้านหน้าเขามีเจาะรูไว้เสียบ ยู เอส บี ซี เข้าไปที่ตัวเครื่องได้ง่ายๆ สามจุดห้า มิลลิเมตรใช่ไหม แล้วก็มีนี่ครับ ช่องอ่าน เอส ดี card คุยกันแบบนี้ก่อนครับ ช่องอ่าน เอส ดี card เนี่ย มันได้ความเร็วที่พวกการ์ด วี สามสิบ นะ ก็คืออ่านได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ per sec อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครใช้การ์ดที่ความเร็วสูงกว่านี้ อย่างเช่นพงเนี่ย พงใช้ เอส ดี card ที่เป็นการ์ดที่เป็น High Performance ก็จะมี วี หกสิบ วี เก้าสิบ อันเนี้ยก็จะวิ่งได้แค่ประมาณแบบว่า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ per sec นะครับ ถ้าอยากอ่านเร็วกว่านี้ เขียนเร็วกว่านี้ อันนี้ต้องไปใช้พวก card reader ที่เป็นเฉพาะทางนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาไม่ได้ให้สเปคนั้นมาครับ แต่เข้าใจได้ เพราะว่าคนที่ใช้การ์ด High Performance น่ะจำนวนมีไม่เยอะครับ แล้วต้นทุนมันสูงมาก ขนาดพงซื้อแบบ card reader แบบอันเดียวๆอะนะ อันนั้นน่ะราคาเกือบเกือบพันบาท แต่ถ้าเกิดว่าที่พงซื้ออะเป็นสองช่องอ่านอะเสียบการ์ดเข้าไปได้สองใบนะครับ อันนั้นเกือบเกือบ สี่พัน เลยนะ ที่เป็นแบบ High Speed นะครับ ก็นั่นแหละครับ คือตัวเนี้ยราคามันแค่ สามพัน นิดๆอะนะ จะให้เสียบแบบว่าอ่านการ์ดได้ High Speed ผมว่าต้นทุนทำไม่ได้ครับ Orico บอกว่าถ้าอยากจะแบบว่า form factor เล็กๆแบบนี้ ราคาสวยๆแบบนี้จัดไปเลยครับ เอาแค่ตัว เอส ดี card ที่เป็นแบบธรรมดาพอ แต่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็ใช้เป็น เอส ดี card ธรรมดา ทีนี้เราดูด้านหน้าไปแล้วเนาะ อ่ะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังเนี่ยก็ไม่มีอะไรเนาะ เขาก็เจาะพอร์ตเอาไว้ใช้ได้ปกติเนาะ อ่ะ เราลองดูด้านบนบ้าง อันนี้เพื่อนๆเห็นแล้วเนาะ มีพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี เอ แบบ High Speed เนาะ เขาเขียนไว้ด้วยว่า สิบ Gigabit per sec นะครับ อ่า อันนี้ให้เห็นชัดๆหน่อย แล้วก็มี ยู เอส บี ซี นะครับ เอามาไว้เชื่อมกับนี่นะ พอร์ต Thunderbolt ของ Mac Mini นะครับ ก็จะได้แบบ High Speed เยอะๆ ทีนี้ทีเด็ดอยู่ที่นี่ครับ นี่ ถ้าเกิดเราพลิกมาตรงนี้ใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้นะครับ แล้วก็ ในกล่องเนี่ยเขาให้มาครับ ไขควง ซึ่งไขควงเนี่ยเป็นแม่เหล็กด้วยนะ เวลาหมุนออกมาเนี่ยน็อตก็จะติดที่หัวไขควงเลยนะ ทีนี้อยากให้ดูครับสาย ยู เอส บี ที่เขาให้มา นี่มันจะเป็นเส้นแบบนี้ คือเส้นไม่ได้ยาว แต่มีความหนา ตัวนี้เป็นสายถักนะครับ นิ่มๆ งอง่ายนะ คือเนี่ยใหญ่ทั้งหัวทั้งสายเลย เพราะว่า bandwidth เนี่ยมันจะต้องสูง ถ้าให้เดานะ น่าจะ ยู เอส บี สี่จุดศูนย์ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่ว่าสายเนี่ยถือว่าโอเค สวยงามนะ ทีนี้ก่อนไปแกะดูนะครับ ทีนี้พงอยากเสียบให้ดูก่อนว่าเวลาเสียบแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะ อ่ะ เราเสียบอย่างเงี้ยนะ ปึ๊บ จบละนะ เห็นป่ะ มันจะโป่งๆออกมานิดนึงนะครับ เนี่ยให้ดูแบบนี้ก็จะโป่งมานิดนึง แต่ว่าเวลาใช้เนี่ย โห ใช้ดี แล้วข้อดีอีกอย่าง นี่พลิกมาให้ดูด้านนี้นี่ เห็นป่ะ มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ด้วย แล้วข้อดีเวลาที่เราวางตั้งอ่ะ อยากจะกดเปิดปิดอ่ะ เนี่ย คนที่ต้องแบบว่ากดเปิดกดปิดบ่อยๆนี่ อยู่อย่างนี้เลย แล้วเราวางตั้งไว้ไง ไม่เกะกะแล้วเห็นป่ะ แต่ถ้าอยากวางนอนเหมือนเดิม ก็วางได้อ่ะนะ เนี่ยวางนอนแบบเดิมก็ยังวางได้อยู่ อ่ะ เกะกะเลยทีนี้ อ่ะ เนี่ย ถ้าใครอยากวางนอนวางได้ครับ แต่ว่าถ้าพงใช้ตัวนี้พงก็คงวางตั้งไว้อะนะ วางตั้งไว้สวยๆ เออ ดูสวยดีนะ แล้วเวลาเอาออก เอาออกยังไง อ่ะ ก่อนที่จะเอาออกมาคุยกันก่อนว่า ตัวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะกังวลหรือว่า เฮ้ย พอมันเป็นอลูมิเนียมเนี่ย มันบล็อกสัญญาณ Wi-Fi ไหม บล็อกสัญญาณ Bluetooth ไหม เมื่อกี้พงลองแล้วครับ คีย์บอร์ด เมาส์ trackpad ใช้ได้ปกติ Wi-Fi ใช้ได้ปกติ เล่นเน็ตได้ปกติเลย พงอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรเนี่ย โอ้โห สบายครับ เพราะฉะนั้นของ Orico อันนี้พงลองละ ไม่ได้บล็อกสัญญาณ Wi-Fi ไม่ได้บล็อกตัว Bluetooth นะครับ ใช้งานได้โอเคเลยนะ ทีนี้เวลาเราจะแกะเนี่ย อ่ะ พงพามาแกะให้ดูเลยดีกว่านะ อันนี้ผมขอเอากล่อง อ่ะ ให้โชว์กล่องให้ดูนิดนึง นี่คือกล่องตัว Mini Pro นะครับ ตัวนี้ชื่อ Mini Pro นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมเอามา อันนี้ชื่อนี่ Mini Mate นะครับ อันนี้เป็น เอส เอส ดี ในตัวด้วย แต่ว่าจริงๆแล้วก่อนที่จะไปแกะเนี่ย อธิบายเลยดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไม่งงว่าไอ้สองตัวเนี้ย ถ้าเราอยากจะซื้อเนี่ย มันต่างกันยังไง โอเค ตัว Mini Mate นะครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือน Mac Mini หารความสูงครึ่งหนึ่ง มีตัวนี่หับมาให้นะครับ ด้านหลังเนี่ยมี ยู เอส บี เอ มาให้นะ เป็น ยู เอส บี เอ สองจุดศูนย์ สอง พอร์ต แล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ รับทั้งไมค์ รับทั้งหูฟังนะ แล้วก็ ยู เอส บี ซี เนี่ย อันนึงคือ พี ซี in อีกอันเป็นไฟ ห้า โวลต์ ไม่แน่ใจว่าไฟ ห้า โวลต์เนี่ยไว้ใช้ทำอะไร แต่ว่าเท่าที่ผมลองใช้มา คือเสียบ พี ซี in อันเนี้ยเข้ากับ Thunderbolt Mac Mini เนี่ย ก็สามารถใช้ได้ทุกพอร์ตปกติแล้วอะนะ ทีนี้ด้านหน้ามี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี เอ สองจุดศูนย์ อ่ะ ด้านนี้สิเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น card reader ปกติ card reader สเปคเท่ากันครับ อ่านได้ประมาณ พงวัดได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ per sec นะ อ่ะ ทีนี้ตัวนี้มีพัดลมระบายอากาศของมันเองด้วย จริงๆแล้ว สอง อันเนี้ย อธิบายแบบนี้ครับ ตัวเนี้ยมันมี เอส เอส ดี มาให้ในตัวเลยครับ ก็จะมีความจุให้เลือกตั้งแต่ ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์ หนึ่งเทราไบต์ สองเทราไบต์ สี่เทราไบต์ครับ ตัวที่พงเอามา สองเทราไบต์ ราคาประมาณ หกพัน บาทนะ แต่ว่าอันเนี้ยบอกเลยพง test มาให้ดูละ ความเร็ว เอส เอส ดี ก็ได้ตามนั้นจริงๆครับ อยู่ประมาณแบบ สี่ถึงห้าร้อย เมกะไบต์ per sec นะ ถามว่ามันพอใช้งานไหมในความเร็วเท่านี้ ก็ใช้งานได้ ตัดต่อ โฟร์ เค สบายๆครับ เพราะว่าความเร็วที่ต้องการใช้ตัดต่อ โฟร์ เค เนี่ย สามร้อย เมกะไบต์ per sec ก็สามารถที่จะตัดต่อ โฟร์ เค ได้แล้วนะ สิบ บิตด้วย ไม่ใช่ แปด บิต แต่ทีนี้ถ้าเป็นนี่ Mini Pro ตัวนี้ดียังไงครับ ก็มีพอร์ตมาให้เยอะมากกว่า เพิ่มความสวยงามใช้แนวตั้งได้ แต่ว่า เอส เอส ดี เนี่ย อันเนี้ยถ้าเราพลิกขึ้นมาดูนะครับ อ่า อันนี้พลิกขึ้นมาให้เพื่อนๆเห็น ตรงเนี้ยถ้าเราเปิดเข้าไปเนี่ยนะครับ อ่ะ เอานี่ไขควงมาเปิดให้เพื่อนๆดูเลย อ่ะ เวลาเปิดเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นเลยว่ามันเป็น เอ็ม ดอท ทู เพื่อนๆหลายคนน่าจะเดาออกอยู่แล้วเนาะ อ่ะ เราเปิดออกมาเห็น เอ็ม ดอท ทู อันนี้พงใช้เป็น Samsung เก้าเก้าศูนย์ Pro นะครับ หมายความว่าตัวเนี้ยเราเลือกได้ว่าเราอยากจะได้ตัว body เปล่าๆไหม แล้วมาใส่ เอ็ม ดอท ทู เองเผื่อใครมี เอ็ม ดอท ทู อยู่แล้ว หรือเราอยากจะได้ เอ็ม ดอท ทู ที่ speed มันเร็วหน่อยนะครับ แต่บอกไว้ก่อน ถึงแม้อันนี้ผมจะใช้เป็น เก้าเก้าศูนย์ Pro เนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไป test speed จริงๆอ่ะ มันจะได้แบบ maximum หกพัน ถึง เจ็ดพัน เมกะไบต์ per sec แต่ว่าด้วย bandwidth ของตัวเนี้ย เอ็ม ดอท ทู เนี่ย เราจะใช้ speed เท่าไหร่ก็แล้วแต่ มันตันอยู่ที่ สิบ กิกะบิต per sec หรือถ้าแบบพูดแบบบ้านๆง่ายๆ ก็ความเร็วมันจะตันที่ประมาณ หนึ่งพัน เมกะไบต์ per sec ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลือกแบบที่มีตัว เอส เอส ดี internal ใส่มาให้เลยนะ ก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ ห้าร้อยสิบสอง กิก หนึ่ง เทราไบต์ สอง เทราไบต์นะครับ เพราะฉะนั้นมี สี่ ตัวเลือกเหมือนกัน MiniMate มี ห้าร้อยสิบสอง มี หนึ่ง เท สอง เท สี่ เท Mini Pro นะครับ ที่เป็น Mac Mini แบบใส่ถังขูดชีสเนี่ย จะมีเปล่าๆมาให้นะครับ ก็คือใส่ เอส เอส ดี เอง แล้วก็มี ห้าร้อยสิบสอง กิก หนึ่ง กิก เอ้ย หนึ่ง เท แล้วก็ สอง เท นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะใช้เป็น เก้าเก้าศูนย์ Pro เนี่ย ซึ่ง Max Speed มันแบบ หกพัน เจ็ดพัน เมกะไบต์ per sec แต่ test จริงก็ตาม bandwidth มาเลยครับ ได้ประมาณ หนึ่งพัน เมกะไบต์ per sec อันนี้คือจุดชี้ขาดเลยว่า ใครอยากได้นี่ form factor แบบนี้ หรือว่า อ่ะ โอเค ความเร็ว เอส เอส ดี ไม่ต้องเร็วมาก ตัวนี้เพียงพอนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ความเร็วก็จะขยับขึ้นไปอีกครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน เมกะไบต์ per sec แล้วเราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบว่าเป็นถังขูดชีสสวยๆ แบบนี้เนี่ยนะ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวเรามาลองถอดกัน โอเค คืออันเนี้ยต้องทำ reverse เพราะว่าผมประกอบไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างกันมากนะครับ ซึ่งตอนผมใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าผมไม่ได้ใส่ตัว cooling pad นะ เพราะว่าคือเราใช้ performance มันไม่ได้แบบกระฉูดกระฉาดขนาดนั้นอ่ะ อ่ะ เห็นไหม อันเนี้ยพอพงถอดตัว เอ็ม ดอท ทู ออกนะครับ ให้เพื่อนๆดูเลย เราสามารถใช้ เอ็ม ดอท ทู ได้หลายไซส์นะครับ อ่า ใครที่มี เอ็ม ดอท ทู ไซส์ที่ไม่ได้เป็น full size อ่ะ พงจำรหัสไม่ได้ขอโทษทีครับ คือตรงเนี้ยเราสามารถเข้าไปดูก่อนสั่งซื้อได้นะว่ามันใช้ เอ็ม ดอท ทู รหัสไหนได้บ้างนะครับ เผื่อใครมีตัวสั้น ใครมีตัวกลาง ตัวยาวอะไรเงี้ย ก็จะได้รู้ว่ามัน compatible ไหมนะครับ แล้วก็เขาให้นี่ cooling pad นะครับ เขาให้ cooling pad มาด้วย สอง อัน แต่ว่าพงเองเนี่ยไม่ได้ใส่เพราะว่า อ่า ตัว เก้าเก้าศูนย์ Pro เนี่ยเนาะ ความเร็วมันเร็วจี๊ดจ๊าดอยู่แล้ว แล้วก็พงใช้แค่นิดเดียวอะความร้อนมันไม่ได้เป็นปัญหากับตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็พงลองใช้แบบไม่ได้ติดตัวระบายความร้อนอะ cooling pad แบบเนี้ยมาตลอดเวลากับกล่อง Thunderbolt กับอันเนี้ยใช้มาตลอด เพราะฉะนั้นมันไม่มีปัญหาพงก็เลยใช้แบบไม่มีต่อไปนะครับ อ่ะ อันนี้ปิดไปก่อนเนาะ โอเค เราประกอบเข้าไปเสร็จแล้ว แต่ว่าก่อนไปเปิดเอา Mac Mini ออกมาเนี่ย พงอยากให้มาคุยกันอุปกรณ์ข้างในก่อน ตัว Mini Pro นะครับ ให้ไขควงมา ให้ Cooling Pad มานะครับ แล้วก็ให้สาย ยู เอส บี ตัวสั้นแบบนี้มานะ ก็พร้อมใช้งานนะครับ เรียกว่า โอเค อุปกรณ์ที่ให้มาไม่ได้เยอะ แต่มันพอดีกับการใช้งานเนาะ ทีนี้สำหรับ Mini Mate นะครับ Mini Mate ตัวนี้นะ ที่เหมือน Mac Mini หารครึ่งความสูงนะครับ ตัวนี้อืมโอเค มันดูเหมือนจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมอะไรใช่ไหมยกเว้นสาย ยู เอส บี หนึ่งเส้นนะครับ ซึ่งแน่นอนเขาให้มาเนาะ อันนี้เพื่อนๆเห็นแหละนะ ว่าเหมือนหน้าตาเหมือนเมื่อกี้นะครับ ของดี อันนี้ของดีบอกเลย แล้วก็เขามีให้ ยู เอส บี มาอีกเส้นหนึ่ง อันเนี้ยใช้ได้ทั้ง A ทั้ง C นะครับ ก็อาจจะให้ไว้สำหรับจ่ายไฟก็ได้ หรือสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะใช้กับช่องที่เป็นช่องนี้นะ ต่อกับตัวคอมเนี่ย ก็อันเนี้ยก็ใช้ได้เพราะว่ามัน bandwidth สิบ Gigabit per sec เหมือนกันนะครับ อ่าโอเค เมื่อกี้ผมบอกผิดไปเนาะ ตัวสายสั้นเมื่อกี้ อันเนี้ยที่เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็น ยู เอส บี สี่ อ่ะ ไม่ถึงไม่ถึง เพราะว่ามันเขียนไว้เลยว่า bandwidth มัน สิบ Gigabit per sec นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ ยู เอส บี สี่ นะ แค่มันแบบทำสายให้ดูแข็งแรงเท่านั้นเนาะ ทีนี้ตัวนี้ถ้าเราอยากจะใช้เนี่ย โอเค ตรงนี้บอกไว้ก่อนว่าสวิตช์เปิดปิดได้นะ มันจะเป็นเสียงแกลกๆนะครับ อ่า เพื่อนๆได้ยินแน่นอน แต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะเปิดฝานี่ นี่ เห็นไหม มันจะมีนี่นะ สลักเลื่อนออกด้านข้างนะครับ อ่ะ เราเลื่อนออกด้านข้างปุ๊บ แล้วก็เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีเนาะ ตัวนี้เราเลื่อนออกด้านข้างปั๊บ แล้วดึงฝาด้านบนขึ้นมา อ่า แล้วก็ขยับนิดนึงให้ด้านล่างมันหลุด เราก็จะได้ฝาตัวนี้มา อันนี้ถ้ามาดูเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าตรงเนี้ยมันเป็นแบบว่า เนี่ย เห็นปะ มันเป็นปุ่มอะ เห็นปะอ่า ก็จะเป็นแบบว่าชัดเจนแหละว่าอ่ะอย่างน้อยๆ มันมี mechanic จริงๆนะ ทีนี้ Mac Mini เนี่ยด้านในไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะครับ เพราะว่า ถ้าเรามาดูเนี่ยใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยตามเนี่ยมันจะมีขอบสีดำๆไม่รู้เห็นไหมนะอ่ะเปลี่ยนเป็นมุมนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นได้ง่ายกว่านะครับ นี่ เห็นปะตามมุมอ่ะมันจะมีขอบสีดำๆทุกมุมเลย แล้วไอ้ขอบสีดำๆทุกมุมอ่ะมันเป็นยางหนาๆแน่นๆเลย เนี่ยถ้าเราเขย่านะ ไม่ขยับเลย ไม่มีเสียงอะไรเลยนะ เขย่าเงี้ยก็ยังไม่หล่นอ่ะ จับแบบนี้เลย เห็นปะ ไม่หล่น ไม่หล่นเลยใช่ปะ อันนี้คือเห็นเลยว่าเฮ้ยมันแน่นจริงๆ แน่นแบบไม่ขยับเลย แล้วตอนนี้เราจะมาลองดูกันละว่าถ้าพงอยากจะเอา Mac Mini ออกมา พงจะเอาออกยังไงนะ เฮ้ยได้อยู่นะ เวลาแกะไม่ได้ยากขนาดนั้น ค่อยๆเอานิ้วเนี่ยเนาะ ยัดเข้าไปตามร่องเนี่ยแล้วค่อยๆดันออกมาทีละนิดทีละหน่อยเนาะเนี่ยมันจะมีกี่ร่องเนี่ยก็ค่อยๆดันออกมา เนี่ย ดันออกมา ส่วนพวกช่อง ยู เอส บี ซี พวกนี้ใช้ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องหาสายเนี่ยนะ นี่ เสียบเข้าไปเนาะแล้วก็ดัน แต่ว่ามันจะดันได้นิดเดียวแหละ แต่อย่างน้อยๆมันช่วยให้มันขยับออกมานะครับ อ่า ทีนี้พอมันขยับออกมาเนี่ย เราก็ ก็ต้องมาค่อยๆงัดละ อ่า คือมันแน่น แต่ว่ายังพอที่จะเอาออกเอาเข้าได้ อ่ะ สุดท้ายเนี่ยเอานิ้ว กดแล้วดันๆออกมา พอที่จะเอาออกมาได้นะ ฮึบ แล้วก็พลิกด้าน ทำเหมือนเดิม กดแล้วก็ดัน เออ อ๋อ โอเค นี่คือทริคเลย คือพอ อ่ะ เดี๋ยวเอาออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวอธิบายว่าทำไมเราถึง ต้องทำแบบทีละฝั่งเนาะ อึ๊บ เห็นไหม มันจะเริ่มออก เริ่มออกมาเรื่อยๆ อ่า ไม่ได้ยากขนาดนั้น นี่ เห็นไหม ออกแล้ว อ่ะ มาดูดีกว่าว่าทำไมมันทำแบบนั้นได้ นี่ครับ คือด้านในเนี่ยเพื่อนๆเห็นเนาะ นี่ เห็นไหม ยางนิ่มๆนะ ยางนิ่มๆ ทุกด้าน ทุกด้านมียางนิ่มๆหมดเลยใช่ป่ะ ทีนี้พอเราแบบ พอเราดันออกจากด้านเนี้ย ปึ๊ก ไอ้ด้านเนี้ยมันจะยุบลงไป นึกออกป่ะ แล้วเราก็งัดขึ้นได้ คือพอมันเป็นยางอ่ะ มันทำให้แอบสอบไม่ว่าจะสั่นด้านไหนก็แล้วแต่ถูกไหม แต่ตอนเอาออกอ่ะ มันดันเป็นข้อดี เพราะว่า มันดันพอมันยุบปุ๊บอะแล้วมันเป็นยางมันให้ตัวได้ แล้วก็เลยดันงัดงัดอะไรอย่างนี้ได้ครับ ทำให้มันใส่เข้าไปไม่ยาก ถอดออกมาก็ไม่ยาก เฮ้ย ดีไซน์ออกมาดีมากเลยนะ แล้วก็ด้านในเนี่ยพอเรามาดูเงี้ย โอ้โห งานอลูดีอยู่ครับ ตัวขาเนี่ยงานเนี้ยบมากเลยนะ คืออยากจะบอกว่างานดีจริงๆ นี่ให้ดูเลยอ่ะแต่ว่าสำหรับคนที่คิดว่าเนื้ออลูอ่ะมันจะต้องเหมือน Mac Mini อ่ะ อันเนี้ยบอกไว้ก่อนเลยว่ามันจะไม่ได้เหมือน Mac Mini นะครับ คือแน่นอนคุณภาพมันดี แต่ว่ามันคงจะไม่ได้เดียนเท่ากับของที่ Apple ใช้อ่ะนะ แต่ว่าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยวางเอาไว้อ่ะสวยนะ แล้วเวลาที่เราแบบอ่ะเราจะปิดฝาเนี่ยก็อ่ะวางเข้าไป วางด้านล่างก่อนนะครับ ไม่ว่าจะมีเครื่องหรือไม่มีเครื่องนะ วางด้านล่างก่อน แล้วด้านบนเนี่ยค่อยไปกดอ่ะถ้ากดไม่ลง ลองขยื่นตรงนี้จึ๊บเรียบร้อยเข้าไปละอ่าง่ายๆนะครับอ่ะทำให้ดูจากอีกกล้องหนึ่งก็ได้อ่ะเนี่ยเรายังจะใส่ไม่เข้าเนาะกดมันอาจจะแข็งใช่ป่ะเลื่อนนิดนึงแล้วมันก็จะเข้าไปง่ายๆอ่าอันนี้เป็นทริคในการใช้งานเนาะว่าถ้าเราใส่ไม่เข้าเป็นยังไงเนี่ยคืออันเนี้ยพงลองใช้มาสักระยะหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยแล้วมันก็ดี แต่ว่าที่ติดไว้เมื่อกี้นะครับสำหรับคนที่ใช้แค่ MiniMate ก็พอ คือบางคนอาจจะไม่ได้อยากได้แบบเคสสวยๆแบบนั้น แต่ว่าอันเนี้ยถ้าวางคู่กัน มันก็จะพอดีอย่างนี้นะ คือไซส์มันจะเท่ากันนะ เห็นปะแค่ความสูงหารครึ่งนะ วางด้านบนก็จะเป๊ะเลยใช่ปะแต่ทีนี้อันนี้เนี่ยแล้วแต่เลยนะ ใครจะวางอันไหนด้านบนก็ได้อ่ะอันนี้สลับมาวางด้านล่างให้ดูอ่ะคือเราอยากจะเอา Mac Mini วางด้านบนก็ได้ครับนะ แต่ว่าน้ำหนัก Mac Mini จะเยอะกว่าอยู่แล้วอ่าถ้าเกิดว่าเราวางตามกันแบบ common sense อ่ะวางผิดด้านด้วยเมื่อกี้ต้องวางด้านนี้นะ เราก็จะต้องเอาตัว Orico MiniMate เนี่ยวางไว้ด้านบนครับ เพราะว่าน้ำหนักมันเบากว่าเนาะอ่าเราก็วางแบบนี้ครับ แล้วก็อันนี้ด้านหลังเวลาเชื่อมต่อสายก็ไม่ยากเนาะ เสียบช่องนี้ใช่ป่ะ แล้วก็มาเสียบ Thunderbolt หนึ่งพอร์ต ปึ้ง นี่เสร็จแล้ว แล้วเราก็วางลงไป ปึ้ง พร้อมใช้งานสวยๆ เก๋ๆ นะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นแบบว่า combo ที่ดีมากๆอ่ะเนาะ ก็ลองดูครับว่าใครชอบแบบไหนเนาะ ผล test test ให้ดูแล้ว ปัญหาเรื่อง Wi-Fi ปัญหาเรื่อง Bluetooth ลองใช้แล้วไม่ได้มีปัญหาครับ ราคาก็ไม่กล้าบอกราคาเป๊ะๆอ่ะ เพราะว่าแต่ละคนน่ะก็จะได้ส่วนลดไม่เท่ากันเนาะ แต่ละคนซื้อต่างช่วงเวลา มีโปรต่างกัน แนะนำว่าซื้อได้นะครับ อันนี้ก็เอาเป็นว่าถ้าชอบคอนเทนต์ของพง ฝากติดตามคอนเทนต์ของพงกับพี่ทอมต่อๆไปด้วยครับนะ และยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม